ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยออกมาบอกเลยนะครับว่า สถานการณ์เศรษฐกิจประเทศตอนนี้กำลังดิ่งเหวแล้วประกอบกับเจอคดีการเมืองหลายๆคดีเนี่ยมันทำให้ดิ่งเหวยิ่งขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้ไปชมคลิปอาจารย์ธนวัฒน์พลพิชัยครับ
เดี๋ยวนะถ้าการเมืองมีปัญหาก็คือเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสถานการณ์คือทางนโยบายเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีเวลาทอดยาวไปถึงประมาณห้าเดือนจนถึงสิ้นปีกันยาตุลาสี่เดือนนะฮะถ้ากลางเดือนสิงหาก็ถึงก็เกือบห้าเดือนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยชะลอลงได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีนะครับในเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนั้นน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาในเชิงความเชื่อมั่นรุนแรงเพราะว่าพรรคก้าวไกลถ้าถูกยุบจะมีผลกระทบต่อสสบางท่านที่เป็นกรรมการบริหารพรรคแต่การโอนย้ายไปจดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่โดยสสกลุ่มเดิมก็ยังสามารถทำได้การเมืองคงจะไม่ได้มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่กรณีของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ดำรงตำแหน่งต่อไปได้สถานการณ์เศรษฐกิจก็จะไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คงจะต้องวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองตลอดจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีเป็นใครและทิศทางของครม.จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรแนวนโยบายจะเป็นอย่างไรอันนี้จะมีผลต่อเศรษฐกิจนะครับซึ่งคงยังเร็วเกินไปในการวิเคราะห์นะครับแต่ว่าน่าจะมีผลซึ่งอาจจะดึงเศรษฐกิจนะครับให้ ชะลอตัวลงเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสูงเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะอยู่ในช่วงสุญญากาศบางช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นพลิกขั้วเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนนายกเปลี่ยนนโยบายนะครับซึ่งก็จะมี Impact ต่อระบบเศรษฐกิจได้ในปีนี้เนี่ยอย่างน้อยประมาณ จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับการเปลี่ยนแปลงของรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่เปลี่ยนมาโดยตลอดเนี่ยไม่มีผลต่อนโยบายหลัก ดังนั้นเนี่ยการทำงานของรัฐมนตรีจะต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้านายกรัฐมนตรีเศรษฐายังคงดำรงอยู่การเปลี่ยนแปลงครม.เป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อมาคือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีเกิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาไม่สามารถทำหน้าที่ต่อไปได้ข้อที่หนึ่งคือนายกรัฐมนตรีจะมาจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแคนดิเดตเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็จะมีการปรับครม.เหมือนกับการที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่าการทำงานนั้นก็จะต้องมาดูว่านายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจะเคลื่อนนโยบายได้ต่อเนื่องและสร้างความมั่นใจกับนานาชาติสไตล์การทำงานจะเปลี่ยนไปไหมอันนี้คือเคสแรกแต่ถ้าเป็นเคสที่สองเกิดมีการเปลี่ยนโดยที่เอาพรรคอันดับสองหรือพรรคอันดับสามแคนดิเดตอื่นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องดูตัวนายกรัฐมนตรีเป็นยังไงนะครับแต่แนวนโยบายของพรรครัฐบาลผสมเนี่ยก็ยังเป็นแนวนโยบายหลักเดิมเพียงแต่ว่า ดิจิทัลวอลเล็ตคงต้องทำแต่นโยบายของนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองระดับสอง สามเนี่ยคงจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับและเศรษฐกิจถ้าไม่มีอุปสรรคเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นขาขึ้นในช่วงปีหน้า ดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็น่าจะกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจและทีมเศรษฐกิจก็ยังเป็นทีมสำคัญการปรับเปลี่ยนครม.คงจะเป็นสิ่งที่จะทำให้หนึ่งนายกจากพรรคเพื่อไทยรักษาฐานคะแนนนิยมไว้เดิมเพื่อสร้างฐานในการเลือกตั้งในครั้งหน้าถ้าเป็นพรรคดอกอันดับสองอันดับสามก็ต้องสร้างผลงานทางเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจนั้นคึกคักเพื่อจะได้คะแนนนิยมดีขึ้นในในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นการปรับครม.ก็ควรจะเอาเทคโนแครตมืออาชีพนะครับที่อยู่ในพรรคการเมืองเป็นสสแล้วก็เป็นคนที่ถูกต้องถูกตำแหน่งก็น่าจะปรับครม.ด้วยภาพลักษณ์ที่ดีและนโยบายก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากครับขอบคุณนะ คือเราต้องแยกนะครับปีหกสามเนี่ยเศรษฐกิจไทยติดลบ หกจุดหนึ่ง เป็นเพราะโควิด นะครับและตัวเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวนะฮะกลับมาฟื้นตัว นะครับก็คือผมจำตัวเลขได้ไม่แม่นนะนะครับ หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า นะฮะแล้วก็แล้วก็ปีแล้วรู้สึกเศรษฐกิจโต หนึ่งจุดเก้า นะปีแรกรู้สึกจะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ดูไหมแล้วก็ สองจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวในรายไตรมาสต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นประมาณ สี่ ไตรมาสที่แล้ว เนื่องจากรัฐบาลไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ยังไม่สามารถใช้ได้เพราะไม่มีงบประมาณปีหกเจ็ดนะครับรัฐบาลจึงไม่สามารถใช้เงินได้ตอนปีหกสามที่สิทธิ์โตติดลบเนี่ยปีหกสี่นั้นเจอโควิดเป็นเป็นจุดปรับปลายต่อเนื่องนะครับแล้วพอปีหกห้า หกหกเนี่ยเจอสถานการณ์ที่รัสเซียยูเครนเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงปีหกหกเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ยังมีสงครามอิสราเอลต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยเราเจอปัจจัยภายนอกตลอดช่วงสี่ปีติดตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก
นายธนวัฒน์พลวิชัย อธิบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ กล่าวว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แสดงให้เห็นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคยังเป็นขาลง จากหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบ โดยเฉพาะปัจจัยทางการเมือง หากมีการเปลี่ยนแปลงย่อมมีผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคค่ะ โดยยังต้องจับตาความเคลื่อนไหวการพิจารณาคดีการตัดสินของพรรคก้าวไกล และนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรี แนวนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร และคาดว่าอาจจะเกิดสูญอากาศในระยะสั้น คดีของนายกรัฐมนตรีถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะทำให้ความเชื่อมั่นเป็นขาลงเพราะว่าต้องมีการติดตามการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี รวมไปถึงประเด็นเรื่องที่จะมีการพลิกขั้วอำนาจทางการเมืองค่ะ ส่วนกรณีที่หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลนะคะ ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่รุนแรง แล้วก็การเมืองจะไม่มีสัญญาณเปลี่ยนแปลงมากขึ้นค่ะ